สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ค่ะ วันนี้ถูกใจพี่เต๋าเลยเพราะว่าเป็นแขกที่พี่เต๋าบอกว่านำเสนอเลยท่านนี้แล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ นางงาม
สวยมากพี่หนูไม่เชื่อเลยว่าปัจจุบันอะ
ค่ะ
จะสวยแล้วหุ่นดีมากเพราะว่าที่หนูเคยเจอเนี่ยรุ่นที่อาจจะเป็นรุ่นน้องๆ
ยังสวยอยู่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ของพี่เขาเนี่ย
หุ่นไปหมดแล้วค่ะ
เคยเจอแล้วเคยเชิญมาออกรายการพี่เขาบอกว่าอยากมาออกมาก
เออ ค่ะ
ติดที่หุ่น
ใครคะ เขียนชื่อสิ
นี่ไง นี่ไง เอ้ยไม่ใช่สิ นี่สิ เออ คนนี้
อ๋อเหรอ
เออ
โทรไปเหรอ
โทรไปแล้วเจอแล้วเขาเขาติดที่หุ่น
กี่โลนะแปดสิบโล
ใช่ใหญ่มาก
เขารุ่นเดียวกันนะ
แต่ อืม
เขารุ่นเดียวพศเดียวกันแต่คนละเวที
แต่ ใช่ คนละเวที
เออ
คนละเวที แต่ว่าพี่เขาสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาต้อนรับพี่ปูดำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สรารัตน์ หรุ่มเรืองวงศ์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะพี่ปู
ดีค่ะ
โอ
ดำค่
สวัสดีค่ะสวัสดี้
ยสวย
ะ
ค่ะ
มาก
ดูสิ
หุ่นดีมากเอากล้องซ
เขาก่อนว่าผอมแลู้วกันนี้ผอมลงกว่าเดิมอีก
ม
อืม
อ่ะเออหุ่นเท่าตอนประกวดหรือเปล่าคะตอนนั้น
คนอะไร
ประกวดอวบกว่านี้ค่ะเต๋าอวบกว่านี้อันนี้เป็น
อ๋อ
นี่ผอมมากอ่ะ
อะไรที่ นิดนึงนิดนึงนิด
เออ
หุ่นดีมาก
นึง
นมเป็นนมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบมากเลย
เอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพก
ใช่ คุณผู้ชม
ค่ะค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
นะคะ ต้องบอกก่อนด้วยค่ะว่าตอนนี้นี่จริงๆ มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะพี่ปูตรงกลางเลย
อืม
อ่ะ
ค่ะ
ได้เลย
ตรงกลางเลยค่ะพี่
นะคะนั่งเลยค่ะพี่ปู
จ้ะ
ปู
จ้ะ
นั่ง
เดี๋ยว
โอเค
เลยค่ะ
กลัวพี่ปูเมื่อยค่ะ
ค่ะ
โอเค
ปูนั่งเลยค่ะ
เออ
ได้ค่ะ
ทำไมพี่ปูดูแลตัวเองดีขนาดนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยเลยเถิดไปเหมือนกันมีช่วงอวบช่วงอ้วนช่วงอะไรเหมือนกันคราวนี้ก็ยังอยู่ในวงการก็
ค่ะค่ะ อืม
ค่ะ
เราก็ต้องตบตัวเองกลับมาให้เข้าที่เข้าทางให้ได้เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นก็เราก็จะออกไปแล้วเราก็ยิ่งอืดยิ่งอืดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพยายามเนอะ
อืมอืม
แต่ไม่ค่อยเห็นภาพ
เคยเคย
ตอนอวบเลยนะ
เออ
ธันวาไงช่วงธันวาเจ็ดสิบสองกิโลเล่น
เออ
เออ
เล่นละครกับ
ปุ๊กลุกเออ
ปุกลุก เล่นเป็นคุณ
อ๋อโอ้โ
เล่นเป็นแม
แม่เขาตัว
่
หตาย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 
ขนาดนี้อืมอืม
เออ พี่ปูเคยเจอเพื่อนนางงามรุ่นเดียวกันไหมคะ
เออ <laughs> เจอค่ะก็จะเจอตอนนี้ก็จะมีอ๋อยเจตนีสิงห์สุวรรณ
เป็นเป็น อ่าแล้วหุ่นเป็นยังไงคะ
อืม
อ๋อยเขาก็ยังคงสภาพอยู่แต่อีกสี่ห้าคนอื่นๆไม่เคยเจอเลยแต่อ๋อยเนี่ยก็คือช่างภาพ
อ่าฮะ อ่าฮะ แหม่มพัชรีพรนี่ก็ประมาณเก้าสิบโลแล้ว
เมาอ่ะ พี่เต๋า
จริงๆนางงามจะอ้วนง่ายเพราะว่าโครงเขา
อ่ะ เพราะอะไร
โครงโครงใหญ่กระดูกใหญ่อืมไม่ใช่
จะใหญ่ โครงใหญ่
อ๋อ
นางแบบเพราะว่าถ้าเกิดอย่างแต่เขาเป็นคนชอบนางงามเขาจะรู้ว่านางงามเนี่ยเขาจะมีช่วงขาที่ค่อนข้างที่จะเต็ม
ค่ะ ฮะ
ใช
กระดูกใหญ่
่
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่นางแบบแบบที่เราเห็นเราหงกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ปล่อยนิดนึงเนี่ยจะโอ้โหบักเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะนางงามน้ำหนักจะขึ้นลงเร็วมาก
ค่ะ
สมมุติว่าต้องการประกวดอาทิตย์หน้าเอาขึ้นอีกสามโลเนี่ยง่ายมากเลย
แล้วถ้าเอาลงอ่ะ
อืม
เอาลงก็เร็วเหมือนกันแต่ต้องอยู่ในช่วงอายุของเขานะ
เออ
อืม
แต่พออายุเยอะเมื่อมักมักปั๊บเนี่ยนะฮะลงยากแล้วทีเนี้ย
ใช่ใช่
ลงยากแล้ว
เออ
ใช่
ต้องบอกว่าสวนกระแสเพราะว่าส่วนใหญ่นางงามหลายคนค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นที่ล่ำลือของประชาชนว่าหลังจากมีอายุหลังจากพ้นตำแหน่ง
อ่ะ เออ
อืม
นางงามทุกคน ใหญ่หมดเลยอะ
ใช่
แต่ว่าพี่ปูดำนี่โอ้โหแบบ
อืม
สวย
เสียอะเอ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
มันมีหลายตำแหน่งนะพี่ปูดำเนี่ย
อ
อืม
เออ
รองนางสาวไทยอันดับหนึ่ง
นี
อืม
เออแล้วก็รองมิสเอเชียแปซิฟิก
่
อืม
ล่าสุดนี้ของพี่ปูรู้สึกว่าพม่าเขาโวยวายกันรู้ยัง
<laughs> เออพี่อ่านอยู่เหมือนกันนะบอกจะ
ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ขอคืนมงกงมงกุฎอีกเหมือนกันเลย
ใช่แล้วพม่าเขาบอกว่าเขาจะเอาเขาไปนอนกับ ประธานเขาเลยไม่ยอม
อื
เออเห็นไหมล่ะ
เออคุณต้องขอโทษฉันเอ
ม อะไรอย่างนี้อย่างนี้
เออวันนี้ก็มีเรื่องเยอะเพราะว่าต้องบอกว่าเออในช่วงนี้เดี๋ยวแอบเมาเรื่องอาหารเสริมก่อน
อ นั่นแหละ ฮะ
อ่า
ยังไงคะเป็นเพราะดูแลรูปร่างดีเลยคนเลยถามเคล็ดลับไหม
ถามกันเยอะค่ะแต่ว่าพอถามมาเรื่องเรื่องอวบเรื่องอ้วนก็จะถามเรื่องเลยไปเรื่องอายุเรื่องดูแลหน้าหน้าตาไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ฮะ
เออ
รับโทรศัพท์เอง
ค่ะ
ก็จะโอ้โหวันวันหนึ่งรับโทรศัพท์ทั้งวันแทบจะไม่ได้พักเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะถาม
ค่ะค่ะ เออ
ก็จริงๆแล้วด้วยความที่ว่าพี่ปูอ้วนแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าเรามีละครเรื่องต่อไป
อืม
ค่ะ
ก็เลยขวนขวายหาผลิตภัณฑ์และพอดีอาเนี่ยส่งมาให้จากอเมริกา
อืม ค่ะ
ส่งมาให้ก่อนส่งมาให้เป็นอาหารเสริมปกติของอเมริกานั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
พอส่งมาปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าหนึ่งหาซื้อยาก
เออ
เออ
พึ่งพาอายากแน่ๆเลยก็เลยเอายาตัวนี้มาให้โรงงานแกะ
ฮะ
เออ
มาให้เขาแกะน้อยเขาก็บอกว่าโดสไม่ถึงแกะไม่ได้ส่งไปที่
เออ
อ๋อ
ฮ่องกงพอให้ไปแค่เม็ดสองเม็ดเขาบอกเขามันต้องมาที่เป็นสิบยี่สิบเม็ดก็ถึงจะแกะที่ที่เนี้ยได้
อ๋อเห
เออ
อ่ะเขาก็ส่งไปที่ฮ่องกงเป็นเดือนก็หายไปจน
รอ
เออ
กระทั่งวันหนึ่งเขาก็ทำยาตัวอย่างเนี่ยมาให้บอกว่าพี่ปูเอาไปลองทานดู
เออ
อืม
แรกๆเอามาทานก็ไม่มั่นใจเพราะเป็นยาจากโรงงานไทยก็แจกจ่ายบริวารพี่น้องเพื่อนฝูง
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็ทุกคนแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ย happy happy เราก็เลย
เฮ้ยมันโอเคนะ
มันโอเคเราก็เลยเอากลับมาทานพอพี่ทานปุ๊บเนี่ยพี่ทานอยู่ประมาณสักเกือบสองสามเดือนนะคะ
เออเออ เออ ค่ะ
อืม
ถึงได้ไปจ้างเขาผลิต
อ๋อ
แสดงว่าแบบปลอดภัยไม่มีอะไรที่แบบว่าทำให้เราเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน
อืม ค่ะ
อายุห้าสิบ ขออะไรก็ได้ที่ทานเข้าไปแล้วไม่รู้สึกว่าจะ กังวลมือเหงื่อออกหรือว่าปวดหัวตัวร้อนใจสั่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใจสั่น ค่ะ
เออ
ลุยทุกอย่างเพราะว่าเคยผ่านวิถีแบบเคมีมาแล้วทุกอย่าง
เออ
ล้มหน้ามืดเป็นลมเข้าโรงพยาบาลอะไรก็ตามลองมาตั้งแต่สิบเจ็ดยันยันปัจจุบัน
ค่ะ
อืม
เลยเริ่มรู้ว่าพวกเคมีจริงๆเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน
มาก
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ถึงแม้อะไรก็ตามแต่ที่ว่าจะหนักจะเบาขอเพียงว่าทานแล้วไม่รู้สึก
เออ
ไม่ไม่มี feel ว่าแบบ
ค่ะ
ทำงานไม่ไหวเดินไม่
ค่ะ
เออ
ได้หน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มาถูกจริตกับตัวนี้
เออ
พอถูกจริตปุ๊บเนี่ยก็ตั้งใจว่าไม่ที่เป็นแม่ค้าเพราะว่าไม่เก่งเรื่องธุรกิจเลยค่ะก็
เออ
อ่า
ค่ะ
ตั้งใจว่าจะทำยังไงจะสั่งทานตลอดชีวิตนี่แหละ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาบอกเขาไม่รับผลิต เล็กๆน้อยๆ
เออ
ใช่เขาทำแล้วเขาไม่คุ้มเขาต้อง
<laughs> เขา
เออ
รับผลิตเป็นแบบล็อตๆ
ใหญ่ๆเยอะ
เป็นเวอร์ชันใหญ่ๆเขาก็เลยบอกว่าพี่ปูลองดูสิ
เออ
ๆอ่า
พี่เราบอกว่าเราไม่ใช่ดาราวัยรุ่นนะเราจะขายได้เหรอเราไม่มี ไอ จี เราก็คนตามแค่สี่ห้าพัน
ค่ะ
ไลน์เลยก็เล็กๆน้อยๆเขาก็บอกว่าเขาไม่รับผลิตพอที่เราจะทานแค่นี้
เออ
ค่ะ
ต้องทำอย่างที่พี่ตุ๊กว่าเนี่ยพี่ก็เลยต้องสั่งผลิตแล้วก็ลองดู
เออ
ไอจีลงกระหน่ำลงลงจนใครๆหมั่นไส้ว่าเฮ้ยจะลงอะไรกันนักหนาลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ค่ะ
เอาก็ของของเราเราก็ต้องลง
สุด อ่าสุดท้ายตอนนี้ลูกค้าสูงสุดอายุหกสิบห้า
เออ ฮะ
เลขสองเลขสามเริ่มตามมามองว่าเอ๊ะทำไมคุณป้าอายุห้าสิบลดได้แล้วก็ดูดีแล้วก็ยังคุณ
เออ
เพราะจริงๆวัยเนี่ยลดยากมาก
เออ
มากหกสิบห้าตอนนี้ก็เป็น
จริงนะพี่เต๋า
เออเออ
ลูกค้าใช่แล้วตอนนี้เลขสองเลขสามตามมาเพราะมีความรู้สึกว่าปลอดภัยทุกคนเริ่มตามมาแต่ว่าเพียงแต่พูดเราต้องพูดให้ฟังว่าการทานอาหารเสริมเนี่ยคือต้องมีสายป่านที่เยอะที่ยาว
อืม ใช่ค่ะ
คือจะคุณจะมากินเจ็ดวันรู้ผล
จะมาบอกสอง
เออ
กล่องหนึ่งรู้เรื่อง
กล่อง
พูด
เออ
เออ
เลยนะคะคุณผู้ชมตอแหลทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม อ่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าที่ปลอดภัยอ่ะมันก็ต้องแบบว่ามีเขาเรียกอะไรคะเอ่อกินต้องมีระยะเวลายาวๆเพราะเขาใส่โดสเต็มไม่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถูกต้อง
อันนี้ต้องบอกอย่างนี้เพราะ
เออ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยที่ใครเขากินแล้วเสียชีวิตกันนะพี่
ค่ะ
อันนั้นคือยาลดความอ้วน
อ๋
นั่นคือเคมีนั่นคือนั่นคือ
อ่า
อ
ยาลดความอ้วน
เคมีนั่นคือเคมีคราวนี้เราต้องบอกลูกค้า
อ๋อ
หมอแถวนู้นน่ะที่เขากินแล้วตายๆกันนะพี่แถว
ตลอด
เออ
พระรามอะไรอ่ะ
เราต้องบอกว่าลูกค้าอย่างนี้ค่ะว่าทานผลิตภัณฑ์แล้วต้องมีวินัย
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มะรืนนี้ทานแล้วหยุดได้ถามว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าตื่นมาทานข้าวหรือเปล่าลูกค้า
ค่ะ
ค่ะ
ก็บอกทานค่ะถามว่าทานข้าวแล้วคิดจะวิ่งไหมไม่คิดจะวิ่งแล้วแล้วคุณถามได้ไงว่าคุณจะกินกี่กล่องแล้วหยุดบางทีเจอลูกค้าแบบนี้แต่ก็ต้องแต่เรา
เออ ค่ะ
ถ้าเรารักที่จะกินอ่ะ
เอาความจริง ต้องเข้าใจด้วยนะ
เราก็ต้องกินตัวเนี้ยควบคู่ไปด้วยมันเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ให้เราอ้วน
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มีมีวินัย
อืม
อืม
ใช่
มีวินัยค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าในวัยที่แบบห้าสิบหกสิบลงนะพี่
ค่ะ
เด็ก
ยังไงก็ต้องลง
เด็กตามเด็กตาม
ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบเด็กๆไปเลยอ่ะ
ใช่ ยังไงก็ต้องลงแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
เอออ่า
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรานะคะก็จะมีคำถามถามด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คะซึ่งเราไม่ได้อยากรู้
ค่ะ
เราเกรงใจพี่เขาเราไม่
ค่ะ
เออเออแต่ว่าเป็น
ถาม
<laughs>
คำถามจากทางบ้าน
ค่ะ
และก็ในอินเทอร์เน็ตส่งเข้ามานะคะ
เออ ใช่
จ้ะ
ถามกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามีให้เอ่อพี่ปูดำเลือกค่ะ
เออ
พี่ปูดำจะเลือกผู้ชายหรือเลือกผู้หญิงดีคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อแล้วผู้หญิงดีกว่าข้างบน
เอ อ ผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงเบอร์ไหนดีคะ
อันนั้นแหละเอาไปค่ะ
อ่ะเบอร์สองนะคะ
เบอร์สองนะคะ
จ้ะจ้ะ
Slim Perfect ค่ะ หุ่นสวยผิวใสภายใน เจ็ด วันนะคะ สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ปึ้ง ปิดตายรัก ไร้หนุ่มข้างกาย โอ้โห
เออ
ค่ะ
มาถึงก็เจอคำถามแบบว่า
แรงเลย
แรงเลยนะ
อืม
นะคะแต่ยังไม่ต้องตอบก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเบรกหน้าจะไปนั่งตรงนั้นนะคะเดี๋ยวให้พี่ปูตอบว่า
คะ ค่ะ
ปิดตายรักจริงหรือเปล่า
ทำไมตอนนี้อยู่คนเดียว
เอาแล้ว พี่คนนั้นที่เป็นมหาเศรษฐีเขาว่ายังไงเออ
เออเออเออ อดีตหรือเปล่า
อดีตอดีตไปแล้ว
เออเดี๋ยวกลับมาสักครู่
ค่ะ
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 ทำไมถึงปิดตาย ในเรื่องของความรัก
ก็เมาส์บอกมีเด็ก
จริงๆแล้วต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าไม่เคยไม่เคยถึงขนาดว่าปิดเลยนะ
ค่ะ
เออ
มีคนเข้าแวะเวียนเข้ามาจีบ
ใช่ สวยๆมีคนจีบแล้วแหละ
เอ่อมาคนมาหาที่ร้านเอา
อืม
เออ
ดอกไม้มาส่ง
ค่ะ
อืม